สุดอาลัย หม่อมน้อย ผู้กำกับชั้นครูจากไปอย่างไม่มีวันกลับในวัย 69 ปี กลายเป็นข่าวช็อกวงการบันเทิง ล่าสุดมีรายงานว่า หม่อมน้อยได้จากไปอย่างสงบในวัย 96 ปี ก่อนหน้านี้มีข่าวกำลังรักษาอาการป่วย ล่าสุดทุกคนก็ได้รับข่าวการสูญเสีย หม่อมน้อยจากไปอย่างไม่มีวันกลับ ซึ่งที่ผ่านมานั้น หม่อมน้อยก็มีผลงานภาพยนตร์เรื่องแรกคือ เพลิงพิศวาสของสหมงคลฟิล์ม เรียกได้ว่าเป็นภาพยนตร์สร้างชื่อให้กับสินใจเปล่งพานิช และในเวลาต่อมาอีก 26 ปี หม่อมน้อยได้มาร่วมงานกับสหมงคลฟิล์มอีกครั้งหนึ่ง งานก็เป็นผลงานเรื่องชั่วฟ้าดินสลาย และแน่นอนว่าคนในวงการบันเทิงไม่มีใครที่ไม่รู้จักหม่อมน้อย โดยล่าสุดทางด้านแฟนเพจสหมงคลฟิล์มได้ออกมาแจ้งข่าวการสูญเสียในครั้งนี้ด้วย